สาธุ ท่านเจ้าที่เจ้าทางไอ้ไข่พระพรหมพระภูมิท่านพระพิฆเนศสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายพระแม่อุมาพระแม่มาลีสาธุช่วยลูกทีเถอะถ้าลูกถูกนะลูกจะจัดชุดใหญ่ให้เลยทีเดียว 2 7 2 0 9ถูก ถูก ถูก ถูกแดกเสีย อีกแล้ว โอ้ย ไม่ช่วยลูกเลยเคยดูเถอะลูกรวยขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วลูกจะมีงอกันเลยเถอะเจ๊ เจ๊
อะไร
อันนี้ เร็ว
อะไรของมึง
โทรศัพท์ใหม่แล้วเหรอ
เออสิ
รวยจังนี่ยา
นี่อีต้อม นี่จะบอกอะไรให้นะ ที่กูรวยนะ เพราะว่ากูทำมาหากิน มีเงินเก็บ เวลาที่กูอยากจะซื้ออยากจะได้อะไรนะ กูก็ซื้อ ถามจริงเหอะ หนักหัวมึงเหรอ
แหมแซวนิดแซวหน่อยบ่นนิดบ่นหน่อยแค่เนี้ยทำเป็นของขึ้นใช่ไหมอีเจ๊ เคยดูเถอะ ฉันรวยขึ้นมานะ เจ๊ก็อย่ามาง้อฉันละกัน
นี่อีต้อม กูถามมึงหน่อยเถอะ อีกกี่ปีกี่ชาติมึงถึงจะรวย วันๆนะ กูเห็นแต่มึงนะ นั่งขอเทวดาขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มึงรวยงานการมึงก็ไม่ทำ เมื่อไหร่มึงจะรวยฮะอีต้อมกูถามหน่อย
โอ๊ย แค่เนี้ย ฉันก็ขยันจะแย่อยู่แล้ว ที่ไหนดีที่ไหนดังนะ ลูกจะไปขอแม่ให้แม่ทุกที่เลยสาธุเทวดาฟ้าดินก็จะต้องเห็นความขยันและความมุ่งมั่นของฉันบ้างแหละเคยดูเจ๊
จ้า กูจะรอดูมึงวันที่มึงรวยนะอีต้อมนะ ไปแล้ว
สาธุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทวยเทพเทวดาทุกองค์พระพรหมพระภูมิเจ้าป่าเจ้าเขาสาธุขอให้ลูกรวยรวยรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งด้วยเถิดสา ธุ รวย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 เฮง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  กระเป๋าใค วะ อุ้ย เงิน อุ้ย จริงปะเนี่ย ตายแล้ว โอ้ยแป้นจะแตก ในที่สุด สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ก็ช่วยลูกแล้ว สาธุ รวยรวยรวยตาย ตายคือ อ่ะอีเจ๊ ใช้หนี้ทุกบาททุกสตางค์ แถมดอกเบี้ยให้เลยนะฉ่ำๆ
นี่ แกไปทำอะไรมาคะอีต้อมถึงได้รวย ถูกรางวัลที่หนึ่งนี้ ไม่บอก หรือว่า ได้ผัวแก่รวย ไม่ใช่อีก หรือว่า ขายตับ ขายไต
โอ้ย
หรือว่ามึงขายตัวใช่ไหมอีต้อม
โอ้ยอีเจ๊ บ้าไปกันใหญ่แล้ว ฉันเนี่ยนะ ไม่หรอกก็บอกแล้วไงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะมันก็ต้องเข้าข้างฉันกันบ้างสาธุ
ไหนมึงเล่ามา
ไม่เชื่อฉันงี้ เนี่ยหลักฐานเจ๊ดูเลยมันเป็นแค่เสี้ยวเดียวเองนะที่ฉันน่ะเจอมา
เอาดีๆอีต้อม นี่มึงไปเอาเงินมาจากไหน
อีเจ๊ฉันไม่ได้โกหกเจ๊จริงๆฉันไปเจอกระเป๋าข้างกองขยะมาอีเจ๊เทวดาให้ฉันด้วยความสุจริต
นี่อีต้อม ถ้าอย่างนั้นน่ะ มึงก็ต้องรีบไปแจ้งตำรวจสิ ป่านนี้นะเจ้าของกระเป๋าเงินที่มึงเอามาเนี่ยเขากำลังเดือดร้อนอยู่ก็ได้
โอ๊ย แจ้งความอะไรเจ๊เทวดาให้ฉันมันก็เป็นของของฉัน อุตส่าห์มีความตั้งใจบนบานสารกล่าวขอจากท่าน
นี่มึงจะบอกว่ามึงเป็นคนดีมุ่งมั่นตั้งใจอย่างนั้นเหรอ <laughs> กูจะบอกมึงให้นะ เงินเนี่ยอาจจะเป็นของโจรขึ้นมา และแกจะต้องไปมุ่งมั่นทำงานอยู่ในคุกนะ
จงโจรอะไรคุกเคิกท่านอุตส่าห์เห็นว่าฉันน่ะเป็นคนดีเทพธิดาสีสยาม
จ้าเพราะคนดีสีสยาม
ไปแล้วฉันไม่อยากคุยกับเจ๊แล้ว
นี่อีต้อมมึงเก็บขยะหลังบ้านไปทิ้งด้วยนะ
ว้ายใช้ฉันจังเลย อีเจนะอีเจวันวันหนึ่งอะใช้แต่ฉัน ฉันนะไข่ซอต้อมนะจ๊ะเดี๋ยวฉันจะเอาเงินฟาดหัวซะหรอก มองอะไรวะ หรือว่ามาแอบส่องแอบเหล่อีเจ๊ตุ๋ยเรา เงินก้อนนี้ ซื้อบ้านให้แม่ แล้วก็ส่วนอันนี้ ซื้อมินิคูเปอร์สักคัน แล้วก็อันนี้ เอาไว้ขอผู้ชายแต่งงาน
ทำอะไรอ่ะ
<laughs> ว้าย
อีซอ
จัดการมรดกอยู่อีเจ๊ตกใจหมดเลย โอ้ย ก็จะเอาเงินไปใช้ทำอะไรบ้างไงล่ะ อันนี้
อ๋อ
อีเจ๊ อันเนี้ยให้เจ๊ไปแต่งกับผัวชาวบ้าน
อีเวน
ว้าย
กูหาเงินแต่งเองได้มึงไม่ต้องเสือกกับกู นี่
ไม่ให้แล้ว
มึงว่าแต่มึงไม่คิดจะเอาเงินไปคืนเขาหรอ
จะคืนอะไร คงคืน ฉันเจอมันก็เป็นของของฉัน
แล้วแต่มึงเลยละกัน เออนี่แหมเดี๋ยวนี้มีหนุ่มๆแว้นมาหาหน้าบ้านบ่อยนะ
ใคร
เอาก็พ่อหนุ่มเสื้อดำแล้วก็หนวดเฟิ้มๆอะสเปคมึงเลยใช่ปะล่ะ
ไม่เห็นมีเพื่อนใครจะมาหาฉันสักคนเลยถ้ามาก็ต้องบอกฉันก่อนสิ
ฉันก็นึกว่ามาหาแก เออก็ยังคิดอยู่นะว่าถ้าเกิดจะมาหาแกจริงอะทำไมไม่โทรมาบอกแกก่อนเห็นมาด้อมๆอยู่หน้าบ้านอะบ่อยแล้วนะแก
โอ้ยเงินกูไปแล้ว
อืม เอานะของที่ไม่ใช่ของเราอ่ะก็ต้องคืนเจ้าของเขาไปอย่างนี้อ่ะเขาถึงเรียกว่าเป็นคนดีรู้ไหมเพราะว่าการที่เราได้ช่วยเหลือคนอื่นที่กำลังเดือดร้อนอย่างแท้จริงอ่ะเขาเรียกว่าเป็นคนดีสีสยามนะ ไม่ต้องซึมเลิกซึมได้แล้ว เจ๊จะบอกอะไรให้นะถ้าแกขยันทำงานหาเงินเก็บตังค์อ่ะอีกหน่อยแกก็จะรวยเอง นี่การหาเงินได้เองอะนะแกจะภูมิใจมากกว่าแกที่ไปเอาเงินของคนอื่นเข้ามาอีกนะเชื่อเจ๊มาเจ๊เลี้ยงหมูกระทะคืนนี้เจ๊สวยแล้วก็รวยมาก ปะหรือจะดาวผู้ชายเจ๊ซื้อให้ อันน่ะอันน่ะ
พูดจริงนะ
เออไปไปเลิกซึมไปแล้ว อีหอยนี่